โอ้ยพูนดอกหนึ่งป้าดพี่เด็กหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกเจ็ดดอกพี่
ใส่
พี่ โอ
อาด้มาแต่ใส่อีกวันนี่
ย เนี่ยป้าด้
โอ ย
คือออกหลายคักแถวบ้านพี่
โอ้เป็นใหญ่อยู่ครับผม
พุ่นย้ายพุ่นนะครับพุ่นย่างหอดพุ่นครับผม
ปาด
ป้าด ดอกยางงามครับผม มันก็ได้ตั้งหลายดอกครับผม อุ้ย โอ้ยหลีดีฮะ
แดงจะไว
ไงบ้านเนาะ
แม่นครับ อากาศเย็น
เริ่มแตกแล้วครับ อุ้ย ยังมีดอกใหญ่ๆอยู่ กำลังบานใหม่ครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับผมมาพบกับสองบ่าวทั้งดอยเฮกอแดงคือเก่าครับผมมื้อนี้
ขึ้นดอยสูงคือเก่าเนาะ
นั่นดิดอกหนึ่ง
มื้อนี้เอ้ยก็มานำครับผม
เมนครับผม
เว้นบ่ได้เนาะมาเนาะ
เมนครับผม
ปุ่นดอกหนึ่งบาน
เออนั่น เริ่มจะเป็นมาได้แล้วครับพี่น้องเพราะว่าผมว่าก็เห็นดอกหน่อยหลายอยู่ครับผม
ครับพิกัดเก่าไม้เดิมเด้อครับผม
เมนครับผมคลิปไมเดอร์ครับผมคลิปประจำวันที่ยี่สิบสองตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
เอียงเกาะ
ยี่สิบสองตุลา
แม่นบ่
เมน
บ่แม่นวันที่สิบสองบ่
เท่าสอง
<laughs> เดี๋ยวขอไปรีบเบิ่งคลิป
วันที่ยี่สิบสองตุลามา เรื่องของสองมามึงครับผม กับพ่อนะครับ ดอกบานนี่เราจะได้ด้วยครับ
เอานั่นไหม ห้องกระตาไว้ครับโอ้เอาบ่ได้
โอ้ยขึ้นหน้าแล้ว
เอาเป็นเชือกครับ อ่ะลุ้นเบิ่งครับผมสิมานจำได้ พ่อจูมลายอยู่ครับผม ว่านบ่เห็นได้บ่
ว่านเงา
แม่นบ่
เป็นถึงสองดอกครับผม บานงาม สองดอก
ระวังด้วยครับ ได้ได้
ฟังดีๆบ้าง
เอาไปเบิดโลด
มันจะเหยียบไหมนี่เต็งดอกเห็ด
ไปดู
ทองขาวอยู่ ไปตะแกรงช่องหนาแรงครับผมหาเห็ดกินยากเนาะ
สองดอกครับ ตรงเวียนมือมากครับผม
ห้อยดอกสูงคนใหญ่บ่ท่านเนาะ
นี่ครับ อากาศเย็น มาเบาเอามา โอ้ย ระวังเด้อ เอาอยู่ได้อยู่ มาขึ้นมาบัด สั้นแห้งครับผม
จูมทั้งหมดมีสองจูม
ข้างล่างก็สิหลายเนาะเห็ดอู้
โอ้ยบ่ว่าแล้วแต่ตั้ง มีสองจูม
ใส่ มาตัดขา
ดอกนึง
ใส่
ไม่ได้ตา อ๋ออยู่ลุมผลเนาะ
แม่นครับ
น่าเริ่มแตกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมา ไปมื่น
เฮ็ดอันใดบ่นั่นดอกเฮ็ดดอกกัน
ไหน
ข้างหลังเจ้าอ่ะ
ตัวนี้บ่ได้
จักดอกอยู่
เห็นดอกเดียว เล่นสไลเดอร์มาหันนี่ไหม
หลายดอกอยู่ครับผม
นี่มันจูงครับ
ดอกว่า
ที่ดอกห่างเลย
เว้นมือมากครับ
นี่ มาทุกมือ นี่ครับกันไงบ่ทันเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยดอกนึง
เดี๋ยว
นี่เก้านะดอกนี้ อุ้ย มีดอกใหญ่ๆอยู่ครับนี่ ดอกนึงดิ
มื้อนี้ห่างๆเนาะ
นี่ก็ดอก มีดอกสองดอก
ทางเดียวกันกับดอกนะครับ
โอ้ยสองดอกอยู่ สามสี่ดอก ห้าดอก
ยังบานได้อยู่เนาะ
เมียนหมู่บ้านก็มาครับผมนี่ บานกับบานงามครับ ดอก สองดอกมา แสดงว่าหมู่บ้านนี่จุ่มหน่อยครับนี่ ครับพี่เนาะ
ไหน
แล้วก็ยืนต้นกับนี่
ดอกนี้ ได้ปะ
ผมมีสองดอก
ไปละ
ไหนล่ะพูดเลย กำลังบานไหมครับ
อยู่ใส่ปะ
เห็นสองดอกนี่นะ
อ่ะถ้าหมูนี่เนาะ
เห็นข้างผิด ดอกยางงามครับผม
หาไปเรื่อยครับผม แบบ เมื่อวานมาหากันตัวนี้ยังบานอยู่ครับ
เมียนครับผมว่าผมนี่ก็ได้บักหลายนี่
นี่ อายุ
ของขาวอยู่
ขาหักกับ
ขากัน ดูดิ ไม่ไม่เพิ่นหนาครับ
ปิดไว้นะเสือมันกำลังแรงครับ
ใช่หรอ
ไม่ใช่
อืม ปวดปะ อุ้ยไหม กำลังขึ้นเลย โอ้ดอกอันอื่น นี่คุณในดอกหนึ่งสองดอกสามดอก อืม หมู่บ้านคือบ่เห็นเนาะ โอ้ยพูนดอกหนึ่งป้าดพี่ดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกเจ็ดดอกพี่
ใส่
พี่ โอ
อาด้มาแต่ใส่อีกวันนี่
ย เนี่ยป้าด้
โอ ย
คือออกหลายคักแถบันพี่
โอ้เป็นใหญ่อยู่ครับผม
ผุ่นย้ายผุ่นนะครับผุ่นย่างหอดผุ่นครับผม
ปาด
ป้าด อุ้ยขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับ หมู่บ้านมายังบ่เห็นเนาะ
เห็นครับ
อืม มีแต่จุ่มอ่อยต่อยครับ
เปลี่ยนทางขึ้นมาแล้วครับ เท่งได้ปะอู้หอม
ดอกนึง
เห็นเด็กแดง
ผมว่าผมนี่ก็ได้เป็นสิบด้วย
ว่าไหนเป็นเศร้าครับผม
นี่ไง มามันนี่เห็นอยู่ดอกเดียว เดี๋ยวยังบนจะกรอบก่อน นี่บ่
อืม
ดอกเดียว
แดงจะไว
ได้ดอกนั้นคิดว่าน่าจะได้อยู่เลย เสียดายครับ
อะไร ไม่กินเบ็ด ไอ้
คือดอกนี้ นี่ไง โอ้ย
ถึงยังไงเลยเนาะ
มีไหมครับ นึกว่าสิบ่ได้คลิปแล้วครับวันนี้
ได้มาได้เลยครับผม
โอ้ น้องกระตากหายากยากครับ อุ้ย <laughs> ทูบบักบกมือเช้าได้แพ้นะครับ
เศร้าแห้ง
ยังบืนขึ้นมาบ้างครับ แล้วนั่นก็หนาแนมยากครับ ว่างก็ได้อยู่นี่ครับหลาย
แม่น
ขากระขาวครับ ดีดีแห้งครับผม
ดีป่ะสามดอก
เอาเส้น มันจอเนาะ มันก็ได้ตั้งหลายดอกครับผม มันจะดอกงามๆเนาะ
นี่ครับ
ดอกนี้ครับ อุ้ย ขีดบ้าง เน่าไหม ใส่ก็มีครับ
จะจูบเนาะ
ดอกหนึ่งแม่นเพราะมันเห็นแต่จุ่มครับผม ดอกหนึ่งบ้าง อยู่กับหญ้าปุ่มเปล่าครับ
ได้ไหม ได้อยู่
ใส่ ดอกนึง นั่งกับต้าเลยครับ
ยางลูกเดียวครับ
เริ่มออกห้างครับผม แต่ว่าขันสองบ้าเป็นไม่ก็สิที่จะหมู่ว่านนะเนาะ
แม่นครับ ยางมาข้างสีครับผม
ออกหลายหลายครับในปกติถ้าเพิ่นออก
มีว่างซึ่ง
ออกนะข้างใต้นะคุณ
นี่เด้ นั่นเด้
ได้แต่จุ่มครับผม อีกดอกนึง
เด้
ดอกนึงเนาะ
ใช่ละเอาเห็นอยู่ใช่ละ
นี่ เดี๋ยว
ฮะ
มันกำลังขึ้นใหม่ครับ เป็นจุ่มอยู่พี่
อาด
อะไร บ่ได้มาเทียครับนี่ห้องนี่ ดอกเน่าก็มีหรือเปล่า
เนียนครับ วันนี้มา เป็นเดือนครับผม
เดี๋ยวมาจ้าเกีย ย่างมันตึกหน่อยก็ออกเลยเนาะ
เนียนครับ
ปวดเม็ดหน่อยๆดอกนึงมา
เริ่มบอกลายแบบนี้ป่ะ
ดอกนั้นก็บ่ได้ดอกนี้ก็บ่ได้นี่
เห็นดิ
บ่ได้
บ่ได้ ตีหลายดอกอยู่
สาวหาบหาบเลย
ทางผมมีป่ะ
ยังบ่ทันได้ฮอดห่มอยู่เจาะอื่นมาก่อนนี่
อืม
หลายดอกอยู่ต้นนี้
เดิน
กระตากับบ่มี ของว่างครับ
ได้ป่ะ เอาพี่ก็ แต่ผมมาเสียดายแท้ครับ
นี่ สีเริ่มสีแล้วครับแดด แดดแห้ง ลอง ดอกยางงามครับ
ดอกนึง ที่จะพาพี่น้องย่างมัน
นี่ คุณอยู่ดอกนึงวะ
อืม
เริ่มออกกันนะตอนห้องนี่ อู้
บ่ได้
บ่ได้ครับ อีกดอกนึง
อ๋อ
เห็นสองดอก พุ่นดอกนึง
เห็นตาก็ดี
นึกว่าสิบ่ได้ นำมันนี่ ใครอยู่ออกมาทางในเพิ่นออกอยู่เนาะ
นี่ครับ ใส่
เดี๋ยวนะนี่เลยสีไปตัวถีบ สีเป็นสีชมพูเนาะ
แม่นครับ
แดงแดงชมพูครับผม
มีสองดอกครับผม
กำลังยางขึ้นทั้งทางดอยแล้วครับ
เกือบเต็มสองตา โอ้เอ้ยหมันนี่ตัวนั้น ไปทางใด ไม่ได้หลายแท้ ฮะ
คนหมาเนาะคนหมา
<laughs> เอามาพอกันแล้วครับผม
มานั่งถามโดนเลย
โอ้หมานเติบไปทางใดเอ้ย
นี่เมืองเมืองเมืองสวยบ่ นี่เห็นไหม
ไปทางใด
เดินไปทางซ้ายมือมาไงจ๊ะ
ปาดคือได้หลายแท้
อืม
จุ่มไปเลยบ่นี่
อันนี้ตะการนี่จู้มตะการนี่
บาน บาน
อืม
ดอกบานไปตาหน่อยนึง อุ้ย
หมานหมาน
สีหอมสีหอม ชนะครับ
อืม
นี่ เหมาะขนาด
ทำตะกร้า
เขาลงกันไปเนาะ
ครับผม
ตานี่มาเต็ม
ตามันบ่เต็ม
ดอกบาน
<laughs> ดอกบ้านเนาะ
ไป
เอาจัดตาให้มันงามๆก่อน
อ่ะซ้ำนี่แหละครับผมบาวพุ่มเรียวๆเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้นี่ครับผมความใดความหวานของเอื่อยเนาะ
แมน
สบายครับผม
ทั้งสองบานก็ได้ ตานี่ก็มีแต่ดอกบานครับผม
ครับ
ดอกจุ่มบหลาย
ครับเอื่อยกับหมานเนาะ
แมน
โอ้ยไปทางไหน ออกหลายปะนี่
<laughs>
พูดนะสีตาครับผม
แมน
เอาละ
บ่ลงอีกทางแหลมหรอบ่
ฮะ
ไปปะ
ทางแหลมนี่
ทางแหลมเดียวค่อยไทย <laughs> เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นกับเอื่อยกะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมเดินทางมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผม
<laughs>
แมนครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับผมมาตุนสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีจ้า
ไปไอ้อาบัต
สวัสดีครับ
มาเรียวๆพี่เล็กไปคนละดอยเด้อครับผม
อืม
พูดนะ อ่ะเรียวๆเลยครับว่าเรียงกับตาเอาจังสิละ เมื่อยแล้วครับผม
อันนี้เห็นอยู่ได้มั้ยหันใช่ไหม
เนาะ